สุดท้ายก็ต้องยอม
สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตออนไลน์ by A.AKE สำหรับวันนี้ครูก็มีนะเนื้อหามาฝากเป็นคณิตศาสตร์ในระดับชั้นม.2 นะวันนี้นะเนื้อหาในระดับชั้นม.2 ที่ครูจะเอามาฝากก็คือในเรื่องของอัตราส่วนร้อยละนะอัตราส่วนร้อยละ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ ในเรื่องของอัตราส่วนร้อยละเนี่ยก็จะเริ่มจากความหมายก่อนนะความหมายเกี่ยวกับคำว่าอัตราส่วนหรือ ratio นะความหมายเกี่ยวกับคำว่าอัตราส่วนหรือ ratio คืออะไรเช่นครูบอกว่าครูมีนะมีมังคุด อยู่9ผล นะมีมังคุดอยู่9ผลแล้วก็มี มะม่วงอยู่4ผลแบบนี้นะ ถ้าครูไปเปรียบเทียบจำนวนของมังคุดต่อจำนวนของมะม่วงนะครูก็สามารถจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนมังคุดต่อจำนวนมะม่วงได้ว่ามีมังคุดอยู่นะคิดเป็นอัตราส่วนก็คือ มังคุดต่อมะม่วงก็เป็น9ต่อ4แบบนี้อาจจะเขียนเป็น9ต่อ4หรือ นะเศษ9ส่วน4แบบนี้ก็ได้โอเคป่ะดังนั้นเนี่ยความหมายของอัตราส่วนหรือเรโชเนี่ยมันก็จะเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างนะปริมาณหรือจำนวนของสิ่งของ2จำนวนหรือ2ปริมาณด้วยกัน ถ้า ปริมาณสิ่งของนั้นมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกัน นะมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันเช่นผลกับผลแบบนี้จะสังเกตว่าครูก็จะไม่เขียนหน่วยกำกับเห็นไหมถ้ามันมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเขียนหน่วยกำกับมัน โอเคป่ะเช่นอะไรนักเรียนชายนะจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิง นะมีนักเรียนชายอยู่15คนนะมีจำนวนนักเรียนหญิงอยู่25คนเราก็เขียนเป็น15ต่อ25แบบนี้เลยโดยไม่ต้องไปใส่หน่วยเพราะว่ามันมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันก็คือคนเหมือนกันโอเคไหม ทีนี้ ถ้าในกรณีที่เป็นสิ่งของที่มันมีหน่วยต่างกันหรือพูดง่ายๆคือเป็นสิ่งของคนละประเภทกันเนี่ยนะสิ่งของที่เป็นคนละประเภทกันเราจะต้องใส่หน่วยกำกับด้วยเวลาเราจะแสดงความสัมพันธ์หรือเปรียบเทียบของ2ปริมาณนั้นนะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีข้าวสารอยู่5กิโล นะซื้อมา5กิโลก็คือถุงหนึ่งใช่ไหมไปบิ๊กซีมานะซื้อข้าวสารมาถุงละ5กิโลในราคา199บาทเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนจะแสดงเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง ปริมาณของข้าวสารกับราคานะเราก็สามารถจะเขียนแทนด้วย5กิโลกรัมนะข้าวสารเนี่ยปริมาณคือ5กิโลกรัมนะคิดเป็นเงินเท่าไหร่199 บาทแบบนี้จะเห็นว่าอันเนี้ยมันมีปริมาณของสิ่งของเนี่ยต่างกันเราต้องการจะเปรียบเทียบนะน้ำหนักของข้าวสารใช่ไหมกับราคานะหน่วยเนี่ยเป็นกิโลกรัมนะกับเป็นบาทใช่ป่ะดังนั้นตรงนี้เวลาเราเขียนเปรียบเทียบมาเราก็จะต้องใส่หน่วยไว้ด้วยเนื่องจากมันเป็นนะปริมาณคนละประเภทกันโอเคป่ะเราก็ใส่หน่วยกำกับไปด้วย โอเคนะอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าอัตราส่วนหรือเรโชนั่นเอง คราวนี้นักเรียนมาดูต่อ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอปริมาณของสิ่งของที่มันมีหน่วยคนละหน่วยกันแล้วเราสามารถทำหน่วยตรงนี้ให้มันเป็นหน่วยเดียวกันได้นะเราสามารถจะทำปริมาณตรงนี้ให้เป็นหน่วยเดียวกันได้เราก็สามารถจะทำให้มันมีหน่วยที่เป็นหน่วยเดียวกันได้เช่น นักเรียนมีน้ำหนักอยู่นะน้ำหนักของดำเนี่ยคิดเป็น3กิโลน้ำหนักของแดง 2,950 กรัมโอเคป่ะถ้าเราจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของดำต่อน้ำหนักของแดง โอเคป่ะเราอาจจะทำให้มันมีหน่วยเป็นกิโลกรัมทั้งคู่ก็ได้หรือทำให้มันมีหน่วยเป็นกรัมทั้งคู่ก็ได้โอเคป่ะเช่นเราเลือกที่จะทำให้เป็นกิโลกรัมเนี่ยเราก็พบว่า น้ำหนักของดำคือเท่าไหร่ นะน้ำหนักของดำ น้ำหนักของดำก็คือ3กิโลกรัมอันนี้เราก็ไม่ต้องแปลงนะส่วนน้ำหนักของแดง นะน้ำหนักของแดง เนี่ย1กิโลกรัมเนี่ยมี 1,000 กรัมใช่ไหมดังนั้นตรงนี้ถ้าเราจะแปลงกรัมให้เป็นกิโลกรัมเราก็เอา 1,000 ไปหารตรงนี้ก็คือ 2950 นะเราก็หาร 1,000 ตรงนี้นะกรัมก็จะกลายเป็นกิโลกรัมตรงนี้หารออกมาก็จะได้ 2.95 ตรงนี้จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาน้ำหนักของดำกับน้ำหนักของแดงมาเปรียบเทียบในหน่วยกิโลกรัมเราก็จะเขียนเป็นอัตราส่วนแสดงน้ำหนักของดำต่อน้ำหนักของแดงในหน่วยกิโลกรัมก็คือ3ต่อ 2.95 เห็นไหมว่าอันนี้หน่วยเป็นกิโลกรัมเหมือนกันดังนั้นเวลาที่เราเขียนในรูปของอัตราส่วนนะเราก็ไม่ต้องไปใส่หน่วยโอเคป่ะ ทีนี้ถามว่า เด็กถามครูว่าเอ้ยเราสามารถจะแปลงหน่วยให้เป็นกรัมได้ไหมได้นะสมมุติว่า นักเรียนจะทำน้ำหนักของดำตรงนี้นะ น้ำหนักต่อน้ำหนักของแดงตรงนี้ให้มีหน่วยเป็นกรัมทั้งคู่โอเคป่ะนะมีหน่วยเป็นกรัมทั้งคู่เราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ก่อนว่าเอ้ย1กิโลกรัมเนี่ยมันคือ 1,000 กรัมค่ะนักเรียนต้องรู้นะต้องรู้ก่อนว่า1กิโลกรัมน้ำหนัก1กิโลกรัมเนี่ย จะเท่ากับ 1,000 กรัม เพราะฉะนั้นเนี่ย1กิโลกรัมคือ 1,000 กรัมดังนั้นเนี่ย น้ำหนักของดำก็3กิโลกรัมนะน้ำหนักของดำ3กิโลกรัมตรงนี้เราแปลงให้เป็นกรัมก็คือเอา3ไปคูณ 1,000 ใช่ไหมนะ1กิโลมี 1,000 3กิโลก็3คูณ 1,000 ได้ 3,000 กรัมแบบนี้ โอเคปะต่อน้ำหนักของแดงน้ำหนักของแดงเนี่ยเขาบอกมาคือ นะน้ำหนักของแดงคือ 2,950 กรัมอยู่แล้วดังนั้นตรงนี้หนูก็เอามาเลย 2,950 กรัม เราก็เอามาเขียนในรูปของอัตราส่วน นะอัตราส่วน แสดงน้ำหนักของดำต่อน้ำหนักของแดงในหน่วยกรัมได้เป็น นะ 3,000 กรัมต่อ 2,950 กรัม นะพอเราเขียนแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่หน่วยเนื่องจากตรงนี้ น้ำหนักของดำกับน้ำหนักของแดงตรงนี้มีหน่วยเป็นกรัมทั้งคู่แล้วโอเคไหมดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะเขียนนะแสดงอัตราส่วนน้ำหนักของดำกับแดงในหน่วยกิโลกรัมก็ได้หรือแสดงน้ำหนักของดำกับแดงในหน่วยกรัมก็ได้ โอเคไหมซึ่งถ้านักเรียนสังเกตนักเรียนก็จะพบว่าน้ำหนักของดำที่มีหน่วยเป็นกรัมเนี่ยถ้าเราเอา 1,000 ไปหาร เนี่ยเห็นปะถ้าเราเอา 1,000 ไปหาร อันนี้ก็ 2,950 เอา 1,000 ไปหารเนี่ยมันก็จะกลายเป็น3ต่อ2 2.95 นั่นเอง โอเคไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเราทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ว่าจะมีหน่วยเป็นกรัมทั้งคู่หรือเป็นกิโลกรัมทั้งคู่มันก็จะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน โอเคป่ะนะอันนี้คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะเราสามารถทำหน่วยให้มันเป็นหน่วยเดียวกันได้นะเราก็สามารถจะแปลงเป็นหน่วยใดหน่วยหนึ่งก็ได้แต่เราจะต้องแปลงให้ถูกต้องนะ อ่ะคราวนี้มาดูกันต่อ การเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณอ่ะอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าถ้ามันมีหน่วยเป็นหน่วยที่หน่วยเดียวกันหรือเหมือนกันเนี่ยเราไม่ต้องใส่หน่วย นะแต่ถ้ามันมีหน่วยต่างกันเมื่อไหร่นะเราก็ต้องใส่หน่วยลงไปด้วยนะยกตัวอย่างเช่นอ่ะหนูมาดู จำนวนหมอ1คนต่อจำนวนคนไข้เนี่ยนะ250คนอ่ะเราจะเห็นว่าเอ้ยอันนี้หมอก็เป็นคนนะคนไข้ก็มีจำนวนเป็นคนเหมือนกันเขียนแสดงอัตราส่วนเปรียบเทียบจำนวนหมอต่อจำนวนคนไข้ก็คือ1ต่อ 250นะอันนี้มีหน่วยเดียวกันเราก็ไม่ต้องใส่หน่วยโอเคปะไม่ต้องใส่หน่วย อ่ะคราวนี้มาดูต่อ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้างต่อความยาวคือ3เมตรกับ5เมตรเราก็เขียนเป็นอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบระหว่างนะกว้างความกว้างต่อความยาวก็คือ3เมตรต่อ5เมตรเนื่องจากตรงนี้มีหน่วยเดียวกันหนูก็ไม่ต้องใส่หน่วยโอเคป่ะอ่ะคราวนี้ลองดูตัวอย่างที่มันมีหน่วยเป็นการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณที่มันมีหน่วยต่างกันบ้างนะที่มันมีหน่วยต่างกันบ้างยกตัวอย่างเช่นน้ำตาล3ช้อน ผสมกับน้ำ7แก้วแบบนี้นะน้ำตาล3ช้อนผสมกับน้ำ7แก้วดังนั้นเราก็เขียนว่าอัตราส่วนของปริมาณน้ำตาลต่อปริมาณของน้ำก็คือ3ช้อน นะต่อ7แก้วโอเคป่ะเนื่องจากอันนี้มีหน่วยต่างกันดังนั้นเราก็ใส่หน่วยกำกับด้วยเพราะเราต้องการจะเปรียบเทียบนะปริมาณน้ำตาลต่อ ปริมาณของน้ำโอเคไหมซึ่งมันมีหน่วยไม่เหมือนกันหรืออย่างมะนาวเนี่ย3ลูก10บาท นะมะนาว3ลูก10บาทเราก็เขียนแสดงการเปรียบเทียบระหว่างจำนวนมะนาวก็คือ3ลูก นะ3ลูกต่อราคาของมะนาวนะ3ลูกก็คือ10บาทแบบนี้นะจะเห็นว่าหน่วยต่างกันใส่หน่วยด้วยนะหน่วยเดียวกันไม่ต้องใส่หน่วยโอเคไหม อ่ะ ต่อไปมาดูกันต่อ ทีนี้มันมีคำศัพท์นอกจากคำว่าอัตราส่วนแล้วนะอัตราส่วนภาษาอังกฤษเรียกว่า ratio ใช่ไหมมีคำศัพท์อีกหนึ่งคำก็คือคำว่าอัตราหรือ rate นะอัตราหรือ rate อัตราหรือ rate คืออะไรก็เป็นข้อความนะเป็นข้อความที่แสดงถึงการเปรียบเทียบนะปริมาณต่างชนิดกันเป็นข้อความแสดงการเปรียบเทียบปริมาณต่างชนิดกันโดยมีหน่วยกำกับอยู่นั่นแสดงว่าไอ อัตราส่วนเมื่อกี้นี้นะที่ครูเขียนออกมาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะมันมีหน่วยนะหน่วยของปริมาณที่เราเปรียบเทียบนะเป็นคนละชนิดกันแล้วเราก็เขียนออกมาเป็นข้อความเห็นไหมเขียนออกมาเป็นข้อความเราจะเรียกข้อความนี้ว่าอัตราหรือเรทนั่นเองโอเคป่ะดังนั้นอัตราหรือเรท แสดงว่าอัตราหรือเรทคือข้อความนะเน้นว่าอัตราหรือเรทเป็นข้อความเป็นข้อความที่แสดงอะไรนะแสดงถึงการเปรียบเทียบของปริมาณ นะแสดงการเปรียบเทียบของปริมาณต่างชนิดกันซึ่งเราจะใส่หน่วยกำกับ โอเคไหมเราจะใส่หน่วยกำกับ ใส่หน่วยกำกับด้วยยกตัวอย่างเช่น นะยกตัวอย่างเช่น นมถั่วเหลือง6กล่องราคา40บาท นะนมถั่วเหลืองเนี่ย นะจำนวน6กล่องใช่ไหมมีราคาคือ40บาทไอ้ข้อความที่แสดงว่า6กล่องราคา40บาทเนี่ยเราเรียกว่าอัตราหรือเรท โอเคป่ะหรืออย่างกรณีของส้มเขียวหวานนะกิโลนะ1กิโลราคา70บาทเราเอามาเขียนนะแสดงถึงการเปรียบเทียบของ ปริมาณส้มเขียวหวานก็คือ1กิโลเนี่ยนะราคา70บาทเราจะเรียกข้อความนี้ว่าอัตราหรือเรทนั่นเองดังนั้นนะอัตราหรือเรทนะมันเป็นข้อความแสดงถึงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณที่มีหน่วยกำกับอยู่โอเคป่ะมีหน่วยกำกับอยู่นะ มาดูต่อ ถ้าเราเขียนอัตราส่วนออกมานะอัตราส่วนที่เราเขียนออกมาสมมุติว่าเป็นอัตราส่วน A ต่อ B เราอาจจะเขียนเป็นแบบนี้หรือเขียนเป็น นะ A ส่วน B แบบนี้ก็ได้นะเราจะเรียก A ตรงนี้นะ A ตรงนี้เราจะเรียกมันว่านะเราจะเรียก A ตรงนี้ว่า จำนวนแรกนะเรียก A ว่าจำนวนแรก โอเคไหมแล้วเราก็จะเรียก B ตรงนี้ว่าเป็นจำนวนที่2หรือจำนวนหลัง นะเราเรียก B ว่าเป็นจำนวนที่2หรือจำนวนหลังนั่นเองโอเคป่ะจะเรียกจำนวนแรก นะหรือจำนวน แรกก็คือจำนวนที่1ของอัตราส่วนนะจำนวนแรกคือจำนวนที่1แล้วก็ B เนี่ยเรียกว่าจำนวนหลังหรือจำนวนที่2ของอัตราส่วนก็ได้โอเคป่ะทีนี้ลองไปดูข้อความนี้หน่อยไข่ไก่1ฟอง2ฟอง7บาท4ฟอง14บาท6ฟอง21บาท8ฟอง28บาท10ฟอง35บาท หลังจากที่นักเรียนเห็นตารางนี้นักเรียนก็จะพบว่าจากตารางนี้นะเป็นตารางที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง จำนวนไข่ไก่ซึ่งมีหน่วยเป็นฟองนะจำนวนไข่ไก่มีหน่วยเป็นฟองแล้วก็นะจำนวนเงินมีหน่วยเป็นบาทซึ่งเราลองสังเกตดูนะ2ฟอง7บาทก็แสดงว่า1ฟอง 3.5 ใช่ไหม3บาท50นั้น4ฟองเนี่ย อันนี้2ฟอง4ฟองมันเป็น2เท่าอ่ะจาก7อ่ะเป็น2เท่าก็คือ14เห็นปะตัวนี้พอเพิ่มไปอีก2เท่าเนี่ย นะอันนี้6เป็น2เป็น3เท่าของ2ใช่ไหมนะ6เป็น3เท่าของ2ก็21บาท8เป็น4เท่าของ2ก็4 7 28นะ10เป็น5เท่าของ2ก็นะ5 7เท่าไหร่35บาทแบบเนี้ยนักเรียนจะเห็นว่าจากข้อความเนี้ยนะจากข้อความตรงนี้ จากข้อความตรงนี้เราสังเกตว่าถ้าเราดูความสัมพันธ์ระหว่างนะจำนวนไข่ไก่อุ้ย จำนวนไข่ไก่เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็แล้วกัน อ้าว เดี๋ยวกดผิดไปใช้อย่างลบเนี่ยจำนวนไข่ไก่เป็นฟองต่อราคาเนี่ยนะ2ฟอง7บาท4ฟองก็เอา7คูณ2เป็นเท่าไหร่14นะ เอา2ฟอง7บาท6ฟองเท่าไหร่นี่เป็น3เท่าก็7 3 21เห็นปะเราดูตรงนี้แล้วเราดูว่าไอ้ข้อความตรงนี้กับตรงนี้มันเป็นกี่เท่าใช่ปะอย่าง6ฟองเนี่ยนะ6ฟองเป็น3เท่านะ3 7ตัวนี้ก็เอา3คูณ3 7 21โอเคปะตัวนี้8ฟองก็เป็น4เท่านะ4 7เท่าไหร่28 นะ10 ฟองก็เป็น 5 เท่า 5 7 เท่าไหร่35 แบบนี้นะดังนั้นตรงนี้นักเรียนจะสังเกตว่า อัตราส่วนที่เราเขียนเนี่ยแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนไข่ไก่เป็นฟองนี่นะ ต่อราคาเนี่ยมันก็คือ2ต่อ7 4ต่อ10นะ6ต่อ21 8ต่อ28และ10ต่อ35ทั้งหมดเนี้ยนะ ทั้งหมดมันก็คือราคาที่แบบเป็นจำนวนเท่านั่นเองเราก็ถือว่าไอ้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเป็นถ้าเอามาเขียนเป็นอัตราส่วนเนี่ยมันก็เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันโอเคป่ะเราเรียกอัตราส่วนทั้งหมดเนี้ยว่าเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันอ่ะทีนี้มีคนสงสัยบอกอ่ะแล้วรู้ได้ไงว่าเท่ากันละอาจารย์อ่ะนักเรียนดูนะตรงเนี้ย2ต่อ7ถ้านักเรียนเนี่ย2ส่วน7นักเรียนคูณด้วย2ส่วน2เห็นไหมการคูณด้วย2ส่วน2ก็คือคูณด้วย1นะมันก็จะกลายเป็นเอาเศษคูณเศษข้างบนได้4นะ7 2เนี่ยได้14เห็นไหมก็กลายเป็น4ต่อ14แบบนี้ หรือนักเรียนเอา3ไปคูณ2ส่วน7เห็นไหมเรายึดตัวนี้เป็นหลักนะเอา3ส่วน3คูณเข้าไปก็กลายเป็นนะ6ส่วน21เอา4ส่วน4คูณเข้าไปก็กลายเป็นนะ8ส่วน28เห็นปะเอา5ส่วน5คูณเข้าไปก็กลายเป็นนะ5 2 10 7 5 35ก็เป็น10ส่วน35มันก็คือนะข้อความที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนไข่ไก่เป็นฟองต่อจำนวนเงินที่เป็นบาทนั่นเองโอเคปะมันก็เกิดจากการนำเอานะตัวเลขที่เท่ากันทั้งเศษและส่วนคูณเข้าไปนั่นเองเราก็จะถือว่านะอัตราส่วนทั้งหมดตรงนี้นะในตารางตัวนี้นะที่ครูเขียนอยู่ตรงนี้นะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันดังนั้นเนี่ยนักเรียนทราบแล้วว่าเราสามารถจะทำให้อัตราส่วนมันเท่ากันได้โดยเอาตัวเลขเดียวกันเนี่ยนะตัวเลขที่เหมือนกันทั้งข้างบนและข้างล่างก็คือทั้งเศษและส่วนเนี่ยเอาไปคูณเช่นคูณด้วย2ส่วน2คูณด้วย3ส่วน3คูณด้วย4ส่วน4และคูณด้วย5ส่วน5นั่นเอง โอเคไหม อ่ะคราวนี้ดูต่อ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะนักเรียนก็จะทราบแล้วว่าเราสามารถจะทำอัตราส่วนให้มันเท่ากันได้นะโดยใช้หลักการดังต่อไปนี้นะหลักการที่1เราเรียกว่าการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันเช่น2ส่วน5เนี่ยเราเอาคูณด้วย2ส่วน2คูณด้วย3ส่วน3คูณด้วย4ส่วน4ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันโอเคไหมอย่างนี้เราเศษคูณเศษได้ละ2 2 4นะตัวนี้เป็น4ส่วน10นะ3 2 6 5 3 15นะตัวนี้4 2 8 5 4 20แบบนี้ นะ2ส่วน5 4ส่วน10นะ6ส่วน15และ8ส่วน20เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันแล้วโอเคไหม อ่ะนอกจากนี้เรายังสามารถทำอัตราส่วนให้มันเท่ากันได้โดยใช้หลักเมื่อกี้คือการคูณใช่ไหมอันนี้ใช้หลักการหาร โอเคป่ะหลักการหารมีไว้ทำไมอ่ะก็มีไว้ในกรณีที่เราอยากจะทำให้อัตราส่วนนั้นน่ะเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำโอเคไหมทำให้อัตราส่วนนั้นเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครูยกตัวอย่างอย่างเช่นว่านักเรียนมี60ส่วน84ซึ่งค่อนข้างเยอะ โอเคป่ะ60นะส่วน84ก็คือ60ต่อ84เราสามารถจะมองเอ้ยตัวนี้เป็นเลขคู่หาร2ได้ไหมได้ โอเคหาร2ปั๊บได้อะไร2 3 6นะ2 4 8 2 2 4แบบนี้นะหรือนักเรียนจะเอา3ไปหารได้ไหมได้นะ60หาร3ได้อะไร20ตัวนี้3 2 6 3 8 24โอเคป่ะหรือนักเรียนเอา4หารได้ไหมได้นะ4ส่วน4ตัวนี้ได้อะไร15นะ15ส่วนอะไร21โอเคป่ะ15ส่วน21แบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยสรุปนะเราสามารถจะทำอัตราส่วนเนี่ยให้มันเท่ากันได้โดยถ้านักเรียนอยากให้มันมากขึ้นเราก็ใช้หลักการคูณโอเคป่ะหรือในกรณีที่อัตราส่วนนั้นมันเป็นเลขเยอะๆเราอยากทำให้มันมีค่าลดลงหรือเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำต่ำกว่าเดิมนะต่ำกว่าเดิมเราก็สามารถใช้หลักการหารก็ได้โดยเอาเลขที่เหมือนกันไปหารทั้งเศษและส่วนนะเอาเลขที่เหมือนกันไปคูณทั้งเศษและส่วนก็ได้ โอเคนะอ่ะทีนี้มีเด็กถามแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าอาจารย์ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันแล้วนะเราก็มีวิธีการตรวจสอบอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะเรามีอัตราส่วนอยู่เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันวิธีที่1เรียกว่าการคูณไขว้ โอเคป่ะสมมุติว่านักเรียนมี6ส่วน9กับ14ส่วน21อยู่ เราจะรู้ได้ไงว่าอัตราส่วน2อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันโอเคป่ะนักเรียนก็คูณไขว้เลยนะ ตรงนี้เอา6ไปคูณ21ฝั่งนี้ก็เป็น14ไปคูณกับ9เห็นไหมเสร็จแล้วเราไปหาผลคูณออกมานะ21คูณ6เป็นเท่าไหร่6 1 6 6 2 12ตัวนี้ได้126นะต่อไปเอา14ไปคูณ9ได้เท่าไหร่9 4 36ใส่6ทด3ตัวนี้ก็เป็น126เช่นเดียวกันจะเห็นว่านะผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้นะผลลัพธ์ที่ได้ทั้ง2ฝั่งตรงนี้มีค่าเท่ากันนั่นแสดงว่า6ส่วน9 6ส่วน9นะจะมีค่าเท่ากับ14ส่วน21นั่นเอง โอเคป่ะจะเห็นว่าการเปรียบเทียบอัตราส่วนนี้ก็เหมือนกับการเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองโอเคป่ะใช้หลักการคูณไขว้นะ โอเคทีนี้นอกจากใช้หลักการคูณไขว้แล้ว นักเรียนยังสามารถใช้หลักการทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็ได้นะยกตัวอย่างเช่นเรามี6ส่วน12แล้วก็มี18ส่วน36แบบนี้นะ สมมติว่าตรงนี้6ส่วน12นะครูมองแล้วว่า ตรงนี้เราสามารถเอา6ไปหารได้ทั้งเศษทั้งส่วนนะเพราะว่า6 1 6 6 2 12ถูกไหมหรืออย่าง18กับ36เนี่ยนะครูก็มองแล้วว่า18มันสามารถหารลงทั้ง ตัวเศษและตัวส่วนเหมือนกับ 6 เมื่อกี้นะหารทั้งข้างบนและข้างล่างได้ อันนี้ครูก็เลยเอา 18 ไปหาร 18 ได้ 1 18 2 36 เห็นไหมว่าเมื่อเราทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วนะผลลัพธ์ที่ได้มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเศษ6ส่วน12 ก็จะเท่ากับ 18 ส่วน 36 นั่นเอง โอเคไหมนะอันนี้ เป็นข้อสังเกตเวลาที่เราต้องการทอนนะตัดทอนอัตราส่วนที่มันมีค่ามากๆให้น้อยลงนะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้การคูณไขว้เพราะว่าการคูณไขว้เนี่ยนะมันจะทำให้เราคิดเลขเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะดูง่ายกว่านะดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีเลขเยอะๆนะหนูก็ควรจะใช้วิธีการทอนให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเลขมันมีค่าไม่มากเท่าไหร่นะเราก็ควรจะใช้วิธีการคูณไขว้ โอเคไหม สรุปว่าถ้าเรามีนะอัตราส่วน A ส่วน B กับ C ส่วน D อยู่แบบนี้ เราสามารถจะใช้การคูณไขว้ไปตรวจสอบว่าอัตราส่วนตรงนี้มันเท่ากันหรือไม่ โดยตัวนี้เอานะฝั่งซ้ายตัวบนคูณกับฝั่งขวาของตัวล่างก็จะได้ A คูณ D นะตัวนี้ A คูณ D นะตัวนี้ก็คูณไขว้ก็จะได้ B คูณ C เห็นไหมถ้า AD กับ BC นะผลลัพธ์ที่ได้มีค่าเท่ากัน แสดงว่าถ้า A คูณ D เท่ากับ B คูณ C แล้ว อัตราส่วน A ต่อ B จะเท่ากับอัตราส่วน C ต่อ D โอเคไหมแต่ถ้าเราคูณไขว้แล้ว ผลคูณไขว้ที่ได้ตรงนี้ไม่เท่ากันนั่นแสดงว่า อัตราส่วน A ส่วน B นะ A ต่อ B ไม่เท่ากับอัตราส่วน C ต่อ D นั่นเอง โอเคไหม อ่ะนี่คือ 2 วิธีแรกนะ การเช็คว่าอัตราส่วน 2 อัตราส่วนเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ทีนี้นะวิธีที่3นะวิธีที่ 3 ที่ครูจะแนะนำก็คือ การทำจำนวนหลังของอัตราส่วนตัวนี้ให้มันเท่ากัน การทำจำนวนหลังของอัตราส่วนให้เท่ากันเป็นยังไงอ่ะนักเรียนดูนะ 20 ส่วน 36 อันนี้คือโอเคละ อันนี้ 15 ส่วน 15 ส่วน 18 นักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเราไปดูที่อัตราส่วนดูที่ตัวส่วนตัวนี้ 36 ตัวนี้ 18 เนี่ยเราสามารถทำตัวนี้ให้เป็น 36 ได้ด้วยการเอา 2 ไปคูณ เห็นไหมเอา 2 ไปคูณปั๊บตัวนี้ได้เท่าไหร่ 15 คูณ 2 ได้นะเอาตัวเศษคูณตัวเศษได้ 30 18 2 ได้ 36อ่ะเราก็จะเห็นว่าเอ้ยตรงนี้ 20 ส่วน 36 กับ 30 ส่วน 36 ตัวเนี้ยมันไม่เท่ากันละนะไม่เท่ากันดังนั้นก็สามารถสรุปได้ว่า 20 ส่วน 36 ไม่เท่ากับ 30 ส่วน 36 เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วน 20 ส่วน 36 จึง 20 ส่วน 36 จึงไม่เท่ากับ 15 ส่วน 18 นั่นเอง โอเคไหม อ่ะเราดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะข้อนี้ 21 ส่วน 24 กับเท่าไหร่ 63 ส่วน 72 เราไปดูว่าอันนี้เลขเยอะแล้วโอเคแล้ว โอเคแล้วดังนั้นตรงนี้เราทำ24เนี่ยให้เป็น 72 ได้ไหมอ่ะคำตอบคือได้เอาเลขอะไรคูณ24คูณอะไรได้ 72 ก็น่าจะเป็น 3 เห็นไหมก็น่าจะเป็น 3 ตัวนี้เอาเศษคูณเศษ 21คูณ3เป็นเท่าไหร่ 63นะ24คูณ3เป็นเท่าไหร่ 72 จะเห็นว่าผลคูณตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะสรุปได้ว่า 21 ส่วน 24 เนี่ยเท่ากับ 63 ส่วน 72 นั่นเอง โอเคไหม อ่ะดังนั้นเนี่ยนะเราสามารถจะเปรียบเทียบนะหรือตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนได้นะไม่ว่านักเรียนจะใช้การคูณไขว้นะวิธีที่ 1 หรือใช้การทอนให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนี่คือวิธีที่2นะหรือจะใช้การทำจำนวนหลังของอัตราส่วนให้เท่ากันอันนี้คือวิธีที่3นะทำได้3วิธี โอเคป่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างข้อนี้กัน ตัวอย่างข้อนี้นะให้มาว่า3ส่วน7เท่ากับ x ส่วน14ให้นักเรียนหาค่าของ x โอเคป่ะอ่ะถ้านักเรียนใช้การคูณไขว้ ถ้านักเรียนใช้การคูณไขว้นักเรียนก็เอา7ตัวนี้ไปคูณกับ x ได้ 7x โอเคป่ะ7คูณ x เราเขียนติดกันก็คือ 7x ต่อไปเอา3ไปคูณกับ14ตัวนี้นะคูณไขว้ ปั๊บเสร็จแล้วเราก็ไป แก้สมการเพื่อหาค่าของ x นะตัวนี้7เนี่ยคูณกับ x อยู่เราก็ย้ายนะ7ไปหาร โอเคไหมย้าย7ไปหาร7เนี่ยก็จะไปหาร14ได้7 1 7 7 2 14ตัวนี้เอา3ไปคูณกับ2ก็จะตอบ6โอเคป่ะเราก็จะได้ค่าของ x เนี่ยก็คือ6นั่นเองนะอันนี้ครูให้เป็นวิธีที่1ก็แล้วกันนะอันนี้เป็นวิธีที่1ทีนี้ มีเด็กถามครูว่า ทำวิธีอื่นได้ไหมนะได้ทำแบบไหนล่ะหนูมาดูนะ3ส่วน7เท่ากับอะไร ไม่รู้ส่วน14อะไรก็ไม่รู้ส่วน14แบบเนี้ยอ่ะเราก็มาดูว่าเอ้ยตรงเนี้ยเราสามารถทำอัตราส่วนข้างล่างตรงเนี้ยให้มันกลายเป็น14ได้ไหมคำตอบคือได้เอาเลขอะไรไปคูณล่ะ นะ7อะไรได้14 7 2 14เมื่อนักเรียนคูณ2ข้างล่างนักเรียนก็ต้องคูณ2ข้างบนเห็นไหมพอคูณ2ข้างบนปั๊บเราไปดูซิว่า เอ้ยตรงเนี้ย3คูณ2ได้อะไร3คูณ2ก็จะได้6ใช่ไหมซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นค่าของ x พอดีนะเป็นค่าของ x พอดีดังนั้นตัวนี้เราก็ตอบเลย x ก็คือ6นั่นเองโอเคปะอันนี้ก็คือวิธีที่2ก็คือการทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ทำให้ ตัวเศษอยู่ข้างบนนะหนูตัวส่วนเนี่ยอยู่ข้างล่างทำให้ตัวส่วนเท่ากัน โอเคปะอันนี้เป็นวิธีที่2นะจ๊ะ ต่อไป เดี๋ยวใน EP ถัดไปครูจะมาสอนสมบัติของอัตราส่วนต่อนะสำหรับวันนี้นักเรียนก็ไปทบทวนในเรื่องของนะความหมายของอัตราส่วนความหมายของอัตราโอเคปะแล้วก็การ ทำให้อัตราส่วนมันเท่ากันแล้วก็วิธีตรวจสอบว่าอัตราส่วนมันเท่ากันทำอย่างไรนะ เราเจอกันใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้เรียนเบาๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ